กระบวนการข้อที่สี่คือการจัดทำแผนดำเนินการ ห้า ช่องนะคะ วิธีการนำกิจกรรมจากการบ้านที่สามแต่ละข้อใส่ลงไปในตาราง ห้า ช่อง มีกิจกรรมย่อยอะไรบ้าง แต่ละกิจกรรมย่อยใครรับผิดชอบ เสร็จเมื่อไหร่ ทำเองได้ไหม เพื่อลดต้นทุนรายจ่ายนะคะ ก็คือข้อที่เจ็ดนะคะ อะไรที่ต้องร่วมมือกับเครือข่ายหน่วยงานอื่นเพื่อขยายกิจการ คือทุนข้อที่แปดค่ะ และอะไรที่ต้องการใช้เงินคือทุนข้อที่เก้านะคะ รวบรวมช่องที่ห้าอย่างอะไรที่ทำให้เราทำเองได้ทั้งหมดนะคะ ให้เราใส่เลขเจ็ดนะคะ อะไรที่ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ เราก็ใส่เลขแปดค่ะ และอะไรที่ต้องใช้เงิน เราก็นำไปใส่ในตารางที่เก้าช่องนะคะ ต้องใช้เงินคือต้องใช้เลขเก้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในตาราง วิธีการใส่ตารางค่ะ ให้ดูช่องที่สองนะคะ กิจกรรมย่อยว่าต้องใช้ทุน เลขเจ็ดหรือแปดหรือเก้า เราก็ใส่เลขนั้นๆล้อไปตามตารางช่องที่สองจนครบ เราก็จะรู้ทันทีว่าในสามเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปี เราต้องใช้ตังค์เท่าไหร่นะคะ ต้องร่วมมือกับใครและอะไรที่ทำให้เราทำเองได้เพื่อลดต้นทุนรายจ่ายค่ะ เรามาดูกรณีศึกษาเพื่อความเข้าใจง่ายนะคะ อันนี้ก็คือขนมจีนกึ่งสำเร็จรูปอยู่นะคะ กิจกรรม ซี เอ็ม วี ซี ข้อหก นะคะ การตลาดในเรื่องของการตลาดนะคะ กิจกรรมย่อยทำอะไรบ้าง การทำสื่อโฆษณา ทั้งสื่อแบนเนอร์วิดีโอเพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะ ผู้รับผิดชอบเป็นใครแล้วก็ใส่ไปนะคะ ทำกิจกรรมเสร็จแล้วบุวันเดือนปีโพสต์ทุกๆสองวัน อันนี้คือเราทำคอนเทนต์เนาะ เราจะโพสต์ทุกๆสองวัน ให้ระบุทุนก็คือเราจะใส่เลขเจ็ดคือเราทำเองนะคะ ยังยังไม่มีทุนเนาะ ส่วนที่สองไลค์ค่ะ ไลค์เราจะไลค์ทุก หนึ่งไลค์ต่อหนึ่งสัปดาห์ เราทำเองแล้วก็ใส่เลขเจ็ดนะคะ ข้อที่สามคือทำวิดีโอขั้นตอนการต้มขนมจีนนะคะ ทำหนึ่งวิดีโอต่อสัปดาห์ก็ยังใช้เลขเจ็ดอยู่ เนื่องจากว่าทำเองไม่มีต้นทุนอะไร ข้อที่ห้าเข้าร่วมแสดงสินค้าต่างๆนะคะ ข้อที่หกเข้าร่วมกลุ่มชุมชนออนไลน์ เราใครทำบ้าง จะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่อย่างไร อันนี้คือใช้เจ็ด แปด เก้าเลยทีเดียว เราทำเองแล้วก็มีเครือข่ายด้วย แล้วก็ใช้ทุนด้วยนะคะ ต่อมาข้อต่อมาค่ะ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะ อัปเดตข้อมูลที่เป็นประโยชน์เราอัพเองนะคะ ก็คือยังเป็นเลขเจ็ดก็คือโพสต์หนึ่งโพสต์ต่อสัปดาห์ ต่อมาค่ะ จัดกิจกรรมโปรโมชั่นต่างๆ ได้แก่กิจกรรมวันแม่เนาะ ใครดำเนินการบ้าง ก็จะมีหนึ่งครั้งต่อเดือน กิจกรรมการตลาดดำเนินการสอดคล้องกับทุกๆเดือนนะคะ ว่าเดือนนั้นๆน่ะจะมีวันสำคัญอะไรให้เราได้จัดโปรโมชั่น อันนี้จะทำเองแล้วก็ใช้ทุน แต่ไม่มีเครือข่ายนะคะ ก็จะเป็นเลขเจ็ดกับเลขแปดค่ะ ต่อไปเราลองมาทำใบงานที่สี่กันนะคะ ก็คือลองวางแผนการดำเนินงานดูเหมือนเมื่อสักครู่ที่ให้ดูตัวอย่างนะคะ